โอเค อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคร่างแห endoplasmic reticulum นะครับ ER เนาะ absent คืออะไร absent ไม่พบใช่ไหมไม่พบไม่มีเนาะอันนี้ก็ present ก็คือพบเนาะหรือมีก็ได้นะครับ ตรงกลางคือแบบไหนนะ U หรือ Pro ตรงกลาง ไอคอลัมน์ตรงกลางคือ U หรือ Pro Pro ใช่ไหมครับ ขวามือสุดก็เป็น U นะโอเค ต่อไปอันที่สี่ Golgi apparatus Golgi apparatus อันนี้ทำหน้าที่อะไรครับจำได้ไหมครับ ตกแต่งถุงจาก ER ตกแต่งถุง จาก ER ครับ ก็เหมือนกันเลยนะโปรไม่พบ U พบนะครับ เอาแค่นี้ ไลโซโซมครับทำหน้าที่อะไรครับไลโซโซม อ่านว่าไลโซโซม ทำหน้าที่ ย่อยสลายครับ ย่อยสลาย เหมือนกันเลยครับโปรไม่พบ U พบ เห็นไหมจำง่ายๆนะครับ เพอร์ล็อกซีโซม อ่านว่าเพอร์ล็อกซีโซมทำหน้าที่ก็แบ่งเป็น2อย่างนะครับ ถ้าเป็นสัตว์ จะสลายช่วยสลายดีกว่าช่วยสลายครับ ช่วยสลาย ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ H ห้อย2 O ห้อย2ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ ในเม็ดเลือดแดง ในเม็ด เลือดแดงครับ ช่วยสลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ในเม็ดเลือดแดงเนาะอันนี้ในสัตว์ครับถ้าในพืช อันนี้ก็ช่วย เกิดช่วยในกระบวนการ หายใจแสง นะครับหายใจแสงตอนม.5 เทอม 1เรียนมาแล้วคงจำได้อยู่เนาะ นะครับ การใช้อะไรนะ RUBP ไปจับกับก๊าซออกซิเจนใช่ไหมครับเพื่อไปผลิตพลังงานเพิ่มเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมา photorespiration โอเคเนาะต่อมาครับ มีโซโซม มีโซโซมอันนี้พิเศษครับ ในโปรเจอใน U มีไหม ใน U ไม่มีครับพบแต่ใน prokaryote ครับ มีโซโซม มีโซโซมโอเคนะครับอันนี้เอาไว้สำหรับห่อสาร ห่อสารครับ หรือเก็บสะสมสารพวก ไขมันครับ พวกที่มันไม่มีขั้วนะครับ ต่อไป เซนโทรโซม อ่านว่าเซนโทรโซม นะครับอันนี้ ไม่พบในโปรพบใน ยูทีนี้ใน eukaryote พิเศษครับมันจะพบเฉพาะใน พืชดอกครับ แป๊บนึงครับ อะไรเนาะอะไรอีกเนาะนะครับ แป๊บแป๊บนะครับ โอ้ ต้อง ผ้าป่าใส่ซองผ้าป่า โอ้อาจารย์พูดผิดโทษทีไม่ใช่พบเฉพาะในพืชดอกโอ้ยสมองป่วยอันนี้ครับ except แปลว่ายกเว้นครับ ยกเว้นพืชดอกโทษทีครับ จาน หลงเศร้า พบในพืช ทุกชนิดยกเว้นพืชดอกยกเว้นพืชดอกนะ ต่อมาครับ cytoskeleton cytoskeleton ภาษาไทย คือ โครงร่างแข็ง ภายใน นะครับ อันนี้ก็ ไม่พบในโปรพบในยูอันนี้เอาไว้สำหรับค้ำจุนเซลล์นะครับ ใช้ ค้ำจุน เซลล์ครับ โครงร่างแข็งภายใน มีอะไรบ้างจำได้ไหมครับ มีอะไรบ้างครับ มี3อย่าง microtubule microfilament แล้วก็ intermediate filament มี3อัน เห็นเนาะ cytoskeleton นะ มี3อย่าง ใช้ค้ำจุนเซลล์ครับหน้าที่หลักๆคือใช้ค้ำจุนเซลล์ cytoskeleton ก็จะมี3ชนิด มี microtubule อันนี้ช่วยในการเคลื่อนที่ เป็นส่วนประกอบของโครงสร้างในการเคลื่อนที่ไม่ว่าจะเป็นของเซลล์เองนะครับของโครโมโซมที่ประกอบเป็นเส้นใย spindle อย่างเงี้ยนะครับ อันนั้นลึกไปไม่เอาก็ได้ครับ เอาแค่ส่วนประกอบมี3อย่างนี้ก็พอ microfilament ก็จะเกี่ยวข้องกับการไหลของไซโตพลาซึมจำได้ไหมครับ intermediate filament ก็เกี่ยวข้องกันกับการยึด อวัยวะภายในเซลล์พวกการยึดออร์แกเนลนะครับ Cytoskeleton ต่อมาครับอันที่ 20 flagella หรือ flagellum อันเดียวกันเนาะ flagella flagellum อันเดียวกันครับอันนี้ พบทั้งหมดไหมพบอันนี้พบไหม พบขนาดเล็กอันนี้ก็ พบในโครงสร้างที่มีขนาดเล็กพบทั้งคู่ครับ พบทั้งคู่ทำหน้าที่ช่วยในการเคลื่อนที่ครับ ช่วยเคลื่อนที่ เห็นนะครับ flagellum flagella รายละเอียดอาจารย์ยังไม่ลงนะครับ อันเราเรียนมันตอนม.เพราะเราเรียนตอนม.6 เทอม1แล้วใช่ไหมครับเทอมที่แล้ว flagellum เกิดจาก microtubule รวมกันแบบ9บวก2ใช่ไหมครับกลับไปทวนนะ cilia ก็เส้นใยเล็กๆที่อยู่รอบๆโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตใช่ไหมครับที่ช่วยในการ เคลื่อนที่เช่นพารามิเซียมเทอมที่แล้วเนาะ ช่วยเคลื่อนที่ นี่ครับอันนี้ไม่มีนะเนี่ย โปรไม่มียู มีนะครับ ต่อมา mode of reproduction หมายถึงว่าการสืบพันธุ์รูปแบบการสืบพันธุ์ครับ asexual แปลว่าอะไรครับ asexual อันนี้รูปแบบการสืบพันธุ์ การสืบพันธุ์ asexual แปลว่าไม่อาศัยเพศ นะครับ ส่วน eukaryote ก็ส่วนใหญ่อาศัยเพศครับ ส่วนใหญ่อาศัยเพศไม่อาศัยเพศมีไหม เช่นอะไรครับเช่นการแตกหน่อ เห็นไหมครับ เป็นต้นการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่ออย่างเงี้ยไม่อาศัยเพศ คำว่าอาศัยเพศหมายความว่าต้องใช้เซลล์สืบพันธุ์ เพศผู้กับเซลล์เพศเมียทันนะครับ โอเคไหม23ครับการแบ่งเซลล์ การ แบ่งเซลล์ อันนี้อาจารย์จะ สรุปให้พวกเรานะครับตามที่เนื้อหาที่มันควรจะเป็น ถ้าเป็นของ prokaryote ใช้วิธี อะไมโทซิส คือไม่มีการแบ่งนิวเคลียส อะไมโทซิสนะครับ ไม่มีการแบ่งนิวเคลียสเพราะมันไม่มีนิวเคลียสอยู่แล้วถูกไหมครับ prokaryote ส่วน Eukaryote ใช้2วิธีคือ ไมโตซิสกับ ไมโอซิส2วิธีนะครับ ไมโตกับไมโออันนี้มัน eukaryote ไมโตคือแบ่งจาก 2n ตัวทีครับ ไมโต 2n เป็น 2n ส่วนไมโอซิสจาก 2n เป็น n เดียวครับ การแบ่งเซลล์ ทันเนาะอะไมโตซิสจาก n เป็น n นะครับ เดี๋ยวนักเรียนไม่ทัน n เป็น n ครับเพราะว่าจำนวนชุดของโครโมโซมมันเป็น n เดียว โอเคเนาะ prokaryote อะไมโตซิส n เป็น n eukaryote ไมโตซิส 2n เป็น 2n นะครับ ไมโอซิส 2n เป็น n คือลดลงแต่เพิ่มเติมเอาให้เป๊ะ ตรงนี้ n เป็น n ก็ได้ครับเอาให้เป๊ะ พูดได้ง่ายก็คือจำนวนโครโมโซมมันไม่ลดลง ไมโตซิสคือจำนวนโครโมโซมไม่ลดลง จำนวนชุดนะ เป็น n เป็น n เป็น n ก็ได้ 2n เป็น 2n ก็ได้ แต่ถ้าไมโอซิสเป็นได้แบบเดียวคือ 2n เหลือ n เดียวนะครับ ใกล้ละ24ครับ generation time นะครับก็คือแบบช่วงชีวิต อันนี้จะสั้นครับ อันนี้จะยาวกว่า อันนี้สั้นกว่า อันนี้ยาวกว่านะครับ prokaryote สั้นกว่า eukaryote ยาวกว่า โอเคนะครับ25 metabolic rate ก็คือกระบวนการเมตาบอลิซึมในร่างกายใน สิ่งมีชีวิตนะครับ กระบวนการเมตาบอลิซึมในเซลล์อันนี้ สูงครับอันนี้ต่ำ อันนี้สูงกว่า อันนี้ต่ำกว่า ก็คือยิ่งเล็กยิ่งสูงครับ เหมือนคนเราเหมือนกัน ยิ่งเป็นทารกอัตราเมตาบอลิซึมยิ่งสูงนะครับ เหมือนกันเลยครับ หนูกับช้าง หนูจะมีเมตาบอลิซึมสูงกว่าช้างปกติ respiration การอะไร respiration แปลว่าการหายใจครับกระบวนการหายใจ กระบวนการหายใจนะครับ อันนี้เกิดที่ไหนกระบวนการหายใจหรือการแลกเปลี่ยนแก๊สนั่นแหละ การแลกเปลี่ยนแก๊สหรือการหายใจเกิดขึ้นที่ เกิดที่ VIA แปลว่าเกิด VIA VIA แปลว่าเกิดขึ้น เกิดที่ เยื่อหุ้มเซลล์ นะครับ กระบวนการหายใจประเด็นก็คือครับกระบวนการหายใจในที่เรากำลังพูดถึง กระบวนการสร้างพลังงาน นะครับ การหายใจมันจะเกิดพลังงานขึ้น เกิดพลังงานนั้นมานะครับ ถ้าเป็น prokaryote เกิดที่เยื่อหุ้มเซลล์แต่ถ้าเป็น eukaryote เกิดที่ ไมโทคอนเดรีย เกิดที่ไมโทคอนเดรีย เขียนครับ ลองสุดท้าย electron transport chain การถ่ายทอดอิเล็กตรอน การถ่ายทอดอิเล็กตรอน อันนี้กระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอนคือเกี่ยวข้องกับกระบวนการสร้างพลังงานของเซลล์นั่นเองนะครับทำให้เกิดพลังงาน อันนี้เกิด พลังงาน การถ่ายทอดอิเล็กตรอน ถ้าเป็นใน prokaryote เกิดที่ไหนครับ เกิดที่ เยื่อ หุ้มเซลล์ แต่ถ้าเป็น eukaryote เกิดที่ เยื่อหุ้ม ชั้นใน ของ ไมโทคอนเดรีย โอเคนะครับ อันนี้คือการถ่ายทอดอิเล็กตรอน เนาะก็จะเป็นจากพวก NADH FADH2 พวกนั้นนะครับ ตอนม.4 เทอม 1 Cell Respiration นะครับ ข้อสุดท้ายครับ DNA replication กระบวนการเพิ่มจำนวน DNA การเพิ่ม DNA ถ้าเป็นใน prokaryote เกิดที่ไหนครับ เกิดใน ไซโตพลาซึม ถ้าเป็น eukaryote เกิดในนิวเคลียสครับ โอเคนะครับ นี่คือหลักๆที่อาจารย์อยากให้พวกเรารู้นะครับ ส่วน DNA transcription translation พวกนั้นอาจจะ กว้างไปนะครับ เอาแค่นี้พอ28ทันเนาะ